ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะให้ ได้รู้วิธีแก้ไขนะฮะ เนี่ยนะฮะนี่คือกาวร้อน กาวร้อนเวลาเราใช้เนี่ยเราต้องระวังนะ มันไปหยดโดนตาโดนมือโดนขาโดนอะไรก็ว่ากันไป แล้วมันจะติดเลยอย่างมือผมเนี่ยมันโดนเนี่ยฮะเนี่ย ติดเลยนะฮะเนี่ย นะตอนเนี้ย เนี่ยสังเกตนะฮะ เนี่ย ติดเลย ทีนี้ปัญหาว่าเราจะเอาออกเนี่ยออกยังไง นะฮะ มันก็ไม่ยากนะ เราใช้น้ำเนี่ย ใช้น้ำ เนี่ยสังเกตมาเนี่ย ฉีดก่อนเนี่ย พูดง่ายๆคือใส่น้ำให้มันเปียกเปียกก่อนนะ แล้วเกลือ นี่เป็นเกลือนะ เนี่ย เกลือ ใส่ลงไปนะเนี่ย ใส่ลงไปเพราะว่า เนี่ย เกลือ ใส่ลงไปนะเนี่ย อ่าเดี๋ยวแช่ไว้สักพักนะ เพราะว่าเกลือนี่มันมีความเค็มนะ ความเค็มและมันไปกัดไอ้ตัวสาร ที่มันอยู่ในกาวเนี่ยออกนะ เนี่ยเกลือมันเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะ เนี่ยมันไม่ออกง่ายนะเนี่ย เราต้องแช่อย่างนี้ไว้ก่อน สักพักหนึ่งอ่า อ่าแล้วเราค่อยดึงดูอ่าอ่า ดึงแรงแม่นะเนื้อเนื้อเสียเนื้อฉีกนะ เนี่ยแม่ เออออกเลย เนี่ยไม่ยากเนี่ยออกแล้วนะเนี่ย เนี่ยเราจะไปเห็นตรงนี้ เห็นไหมฮะเห็นเห็นกาวที่อยู่ตรงนี้ไหมฮะเนี่ย เนี่ยครับคลิปนี้ก็ฝากพวกเราไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ สิ่งดีๆมีประโยชน์มาแนะนำให้พวกเราได้รู้จักกันว่าทำยังไงครับขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะกดติดตามให้ผมด้วยนะ